สวัสดีงามๆค่ะ สวัสดีงามๆค่ะพี่น้องทุกคนทุกคน รายงานตัวค่ะมาถึงเกาหลี ไม่ได้สามสี่มื้อแล้วค่ะ ลาบหมูพี่น้องหิวกับข้าวไทย ทำลาบหมูกิน ลวกคะน้าสด กิมจิ ไม่อยากทำ ตุงตุงชอบแบบนี้นะคะอร่อยอร่อย ผักชี ผักไทยค่ะ ลงเครื่องมาตุงตุงก็ให้ โอป้าพา ไปเอาผักไทยที่มาดูรี ลงมือค่ะ อืม บ่ายโมงยี่สิบเอ็ดเกาหลี มันห่างกันสองชั่วโมงที่ประเทศไทย ที่นี่บ่ายโมงที่นู่นก็คง สิบเอ็ดโมง อืม หิวข้าว พี่กินกับเนื้อย่างเกาหลีนะคะ แต่ตุงตุงก็เอามากินกับลาบก็ได้ อร่อยเหมือนกัน กำใหญ่เนี่ยถ้าแบ่งออก เป็นสองกำ ที่ที่บาทไทยค่ะ กำละห้าพันวอน เดี๋ยวนี้ก็เอายี่สิบเจ็ดคูณ เป็นเท่าไหร่คะ กำละร้อยเท่าไหร่สามสิบ ห้าสี่สิบ ก็สองร้อย แปดสิบสามร้อยค่ะ ผักไทยแพง กิมจิกิมจิต้นหอม ตุงตุงชอบ กิมจิต้นหอมน้อยค่ะอร่อยไม่อยากทำอร่อย ภาษาเกาหลีเขาเรียก พากิมจิ อร่อยอยู่ที่ปรุงอะค่ะกิมจิ ไม่ยากเขาจะไม่ห่วงเครื่อง มีกุ้งมีปลา มีซอสมีขิง ปรุงลงไป หมัก ก็จะออกมาได้เป็นกิมจิค่ะพี่น้อง สะอ่อนบ่ค่ะผักชี กับป่นเนาะพี่น้องป่น ปลาทู ทำกินเอง สามีไปทำงาน ต้องรีบกิน เพราะมันมีกลิ่นฉุน สงสารเขา กลับมา <laughs> แล้วก็จะเหม็น เดี๋ยวลากโซฟาดิฉันไปทิ้งอีกเห็นไหมคะข้างหลังอะ โซฟาอันใหญ่เบ้อเร่อ ซื้อตั้งหลายแสนวอน แกเอาไปทิ้งครึ่งหนึ่ง ทำส้มตำ หก เค็มเหม็น ผักชีค่ะผักหอมปอมมันเฮาพี่น้อง แซ่บ มาเด้อกินข้าว วันนี้วันที่สิบห้านะคะนะ ที่บ้านเราประเทศไทยยัง มีเล่นสงกรานต์กันอยู่ บัวบวบ กรอบ ผักไทยที่มาดูรี งาม หลานสาวฉันปลูกเองค่ะ กินทั้ง คู่ช้อนส้อมกินทั้งตะเกียบด้วยค่ะอย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ แล้วคนได้เขา ถนัดช้อน จาน ช้อนกับส้อมมันจะมาหยิบ กิมจิมันหยิบไม่ได้มันก็ต้องใช้ตะเกียบ อืม ตุงๆก็เลยใช้เหมารวมเลย สองจันสัญชาติ ต้องกินสอง <laughs> สไตล์ <laughs> กินมันไปเถอะค่ะ กินสไตล์ไหนมันก็ <laughs> เข้าไปอยู่ในปากเรา ในท้องเราเนี่ยแหละ นี่มันอากาศดีค่ะพี่น้อง เกาหลีอากาศดีอากาศเย็น ผักชีลาวเนี่ย เวลากิน ที่ประเทศไทยเราอะ กินแรงแรงฉุนฉุนเลย ปลูกที่ประเทศเกาหลีเนี่ย อากาศมันเย็น ดินเขาดีอากาศเขาดี มันอวบมันกรอบ ไม่ฉุน หอมหอมอ่อนๆพอดี คะน้าก็เหมือนกัน ไม่แกนไม่แคะ ต้นใหญ่ อืม ปกติถ้าใหญ่อย่างเงี้ยเราจะปอกเปลือกออกนะกินไม่ได้นะลอกกาบลอกเปลือก ตุงตุงลวกทั้งหมด อืม หวานกรอบ อร่อย ผักไทยมันเป็นสมุนไพรนะพี่น้อง กินแล้วมันเลือดลมดีนะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอม ชีหอมฝรั่ง อืม นะ ใส่พริก แห้งเอามาจากประเทศไทยคั่ว อืม เผ็ดหูหลู โอ้ย ข้าวหมด หมดจานเลยพี่น้องเลย น้ำพักก่อน เหลือนิดเดียว ข้าวหมด เอาใส่ตลับไว้ เข้าตู้เย็นเก็บ โอ้ยอร่อย อร่อยจริงๆตุ่มก็จะ เก็บใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ค่ะ อิ่มมากอร่อยมาก มาถึงวันแรก หิวข้าวมาก แม่ย่าทำเนื้อย่างเกาหลีให้แล้วก็ต้มถั่วเน่า เขาเรียกอะไรไม่รู้ค่ะแต่ฉันเรียกถั่วเน่า กินหมด พ่อปู่ตกใจอู้ ลูกสะใภ้ฉันไม่เคยกินข้าวเยอะขนาดนี้ทำไมมันกินเยอะ <laughs> แกพูดเป็นภาษาเกาหลีนะ สามีโอป้าเลยบอกว่าเขาหิวข้าว ตั้งแต่เขาจะขึ้นเครื่องนะเขาขึ้นขึ้นเครื่องตีหนึ่ง เขา เลยไม่ได้กินข้าวเย็นเขาขึ้นเครื่องแล้วเขาไม่กิน มาถึงนี่ ฉันก็ไม่ได้พาเขาแวะกินที่ไหน เอาของฝากไปฝากร้านเขาที่มาดูรีแล้วก็ผักไทยมา แล้วก็มานี่มาโทรบอกแม่ให้ทำกับข้าวให้ กินหมด แม่ย่า สามีบอกว่าแม่เธอรู้ไหมว่าแม่ย่า เวลาเขามีติ่งกันมันเป็น hometown มันเป็นบ้านเกิดนะคะเหมือน บ้านนอกเรามันก็เป็นถ้าบ้านเราก็เหมือนว่าที่ ที่พบปะสังสรรค์กันจะมีอาหารการกินมีข้าวมีอาหารรัฐบาลเขาจะไปไว้ให้เหมือนศาลากลางหมู่บ้านศาลากลางประเรียนอ่ะมีตู้เย็นมีแอร์มีพัดลมมีอะไร อาหารการกิน แต่แม่พูด แม่ย่าพูดให้ เพื่อนๆฟังนะคะว่า ลูกสะใภ้ฉันนะคนไทยแท้กุ เมื่อก่อนเขากินอาหารเกาหลีไม่เป็นเลยเขากินไม่ได้ฉันสงสาร จะเอาเงินให้เขาทุกเดือนใส่ซอง ให้เขาทุกเดือนให้เขาไปซื้ออาหารไทยไทยมาถือ คุณว่า <laughs> เอาไปซื้อส้มตำมันกินแต่อันซอสเหม็นๆปลาร้าส้มตำ มันบ่เปิดใจมันบ่เปิดตามันกินอาหารเกาหลีฉันเฮ็ดให้มันกิน อัน เพิ่นไปเว้า ฉันพยายามเฮ็ดให้มันกินให้มันบอกให้มันปรับกินให้ได้ อาหารไทยมันแพง แต่ลี่ตวนเราได้พี่น้องแม่ย่าข้อยเลาใจดีใจดีเลาดีดีเด้ ผัวเราบอกว่าเธอลองเปิดใจเนี่ย กิน พยายามกินอาหารเกาหลีเกาหลี เพราะว่าถ้าฉันไปประเทศไทยท่านก็ฉันก็สิพยายามกินอาหารไทย ให้มันได้ แต่ซั่นน่ะมันก็ ยามมีตติ้งกันครอบครัวมีพี่สาวพี่ชายมีหลานมีหยัง มีเฮาคนเดียวเป็นคนไทยจั่งซี้เนาะพี่น้อง ย้านมัน เข้าเพิ่นบ่ได้หยังบ่ได้ให้มันกินให้มันคือเพิ่นแต่ก่อนมีตติ้งยามใดแม่ย่าเลาต้องเฮ็ดอาหารอาหารไทย ต้มยำกุ้ง ผู้ข้าชอบกุ้งต้มยำกุ้งบ่ต้มเค็มแล้วก็ต้มยำ มีแจมรสอาหารไทย ให้ลูกสะใภ้ โอ้ยน้ำมูกไหลส่ำนี่ล่ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็สิแซวไป ไปเก็บ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ